ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมในเกมเศรษฐีนะ วันนี้ตอนบ่ายสามกว่าๆนะ มีอัปเดตอีเวนต์ใหม่เป็น อีเวนต์จี้นะ เป็น จี้ระฆัง ระฆังอะไรสักอย่างนี่แหละแป๊บนึง โอ้ย เป็นระฆังติดปีกนะครับ จะเป็นระฆังคล้ายๆระฆังแบบนี้แต่จะเป็นระฆังติดปีก นี่นะครับ ดูจากภาพเล็กๆด้านซ้ายนี่ โอเค สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ หาเพชรง่ายนะครับ หาเพชรง่ายมากเลย ก็คือได้ S อะไรก็ได้นะครับ ได้100เพชร ได้ S บวกอะไรก็ได้ ได้200เพชรเลยนะครับ ไม่จำกัดว่าจะเป็น ของมันนะครับ แล้วก็ถ้ามีคนถามว่าไอ้การ์ดตีลิงเนี่ยเอาไปแลกอะไรดี ผมตอบอย่างไม่รออะไรครับ แลกเพชรดีกว่า เชื่อผม แม่งคุ้มกว่าเอาไปนั่งแลกพวก การ์ดแพ็ก SS บวกด้วยนะครับ เพราะว่าสุ่มไปมันก็ได้แบบได้ SS บวก ได้ S อยู่แล้วอะครับ แล้วก็ คือแบบ มันไม่คุ้มอะครับ นะ โอเค สำหรับเวนนี้เอาลงทุนแค่200เพชรพอนะครับ สำหรับอีเวนท์ที่แล้วไม่ได้ทำนะครับ ทำไปแต่ว่าไม่ได้อัด โอเค อันนี้ เครื่องหมายคำถามผมไม่แน่ใจทำอะไรได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เครื่องหมายคำถามบวกกับ A บวกบวก7จะได้พวก เดี๋ยวนะ ได้พวกจี้พิเศษนะครับ จี้พวกจี้ P จี้ใหม่ จี้ หลากสีอะไรพวกนี้นะครับ โอเค แล้วก็ ลดราคาบวกจี้ 50% ด้วยนะครับ บวกไป อ่ะ ได้อะไร โอ้ย กล่องบิน ไร้สาระ บัตรเชิญ บัตรเชิญเคยมียังวะ ช่างแม่งนะครับ จำไม่ได้ โอเค ก็ได้100เพชรมานะครับ ตอนนี้ผม ได้จี้แสงสว่างมาแล้ว ผมจะทำลูกข่างแล้วกัน ผมอยากได้ลูกข่าง S บวกมากเลยตอนนี้ คนอื่นช่างแม่งไปนะครับ ไปขอให้ติด A บวก โอ้ A ติดเว้ย คุ้ม สวย เปิดหาต่อ ไม่มีแสงเลยเหรอ ปรับ ขอเพชร เอ้ย ขอ เอ้ย ได้ GS เว้ย โอเค อันนี้สะสมครบ 5 อันนะครับ ได้ที่แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ อ่ะ โอเค มีอะไรอีกไหม บวก เมื่อกี้ไม่ได้ A บวกเลยนี่หว่า ชิบหายละ 1 2 3 5 โอเค บวก S ไปเลยก็ได้นะครับ อัพจี้ S บวก 7 ได้อะไรแป๊บนึง ได้แสงสว่างเหนือธรรมชาตินะครับ โอเค แล้วผมจะทำ S บวกแล้วกัน ปรับ ชื่อขึ้นนะครับ ได้อีก 200 เพชร รวมเป็น 300 นะครับ โอ้ ออฟบินด้วย ได้อยู่ ตัวที่ผมใช้ตอนนี้นะครับ เป็นอลิสนะครับ ถ้าผมได้เล็กซี่จากอีเวนท์ที่แล้วมา มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้มาก แต่ว่ามันหาเงา A บวกไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องได้แค่ไซเฟอร์มา ลูกเต๋า วันนี้ที่เท่าไหร่วะ 19 โอ้ย อีกไม่กี่วันเองช่างมันนะครับ เดี๋ยวค่อยรอลูกเต๋าใหม่เลย แล้วกัน โอเค นะครับ สำหรับอีเวนต์นี้ก็ มีเท่านี้ มีเท่านี้จริงๆ มันไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไอ้ระฆังนี่มันก็ ไม่มีเอฟเฟกต์บอกนะครับว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ย มีนี่หว่า ทุกครั้งที่ผ่านจุดสตาร์ทนะครับ ได้เงินเดือน 100% มันก็คือ GP นั่นแหละครับ มันเหมือนกันนะ ใครมี GP แล้วก็ไม่ต้องไปหานะ มันเปลือง นะครับ ใครยังไม่มีก็ทำอีเวนต์นี้ก็ได้นะ มันมีโอกาสได้ที่ใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะครับ อ่ะ ผมจะมาแทน นี่แล้วกัน แล้วผมจะหาออฟ บินมาแทนสำหรับ ลูกข่างนะครับ โอเค สำหรับอีเวนต์นี้ รวมสักหน่อยแล้วกัน เอาเป็นกล่องบินนี่แหละ ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอ้ย เอาเพี้ยมาก ไซเฟอร์ทำอะไรได้วะ ไซเฟอร์ โอกาส ไซเฟอร์ 21% กล่องบินนะครับ เหมือนกับ มันก็คือกล่องบินนั่นแหละ ใครไม่มีกล่องบินก็ใช้จี้เครื่องรางของไซเฟอร์ได้นะครับ โอเคสำหรับจี้ในอำเภอ อันนี้ผม โอ้ยเหี้ย ผมทำไปวันก่อนหน้าวันที่จี้ในอำเภอทิตันจะมานะครับ โคตรเสียดายเลย แล้วเพราะว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามมีน้ำหอมที่เปอร์เซ็นต์มากกว่านะครับ มันจะไปหักลบกัน และเราจะโดนดูดตังค์น้อยลงนะครับ แล้วเราก็ได้ตังค์ฝ่ายตรงข้ามมานิดๆหน่อยๆนะครับ มัน ไร้สาระชิบหายเลยที่ในอำเภอ เป็นไม่ได้ใช้น้ำหอมหลากสีดีกว่านะครับ ได้ตังค์เยอะกว่าด้วย นะ โอเคสำหรับ สองบิน สำหรับไอตั๋วบินกับซองบินนะครับ ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากันผมชอบซองบินมากกว่า ซองบินแม่งออกบ่อยกว่าไอ้ที่นี่เยอะเลยนะครับ เกมนี้เล่น5เอ้ยอันนี้เล่น5เกมออกประมาณเกมหนึ่งอะเกมหนึ่งแม่งก็ออกประมาณครั้งหนึ่งอะเหมือนไม่มีอะเหมือนใส่จี้ฟรีแล้วมันเอาออฟแทนนะครับ โอเควนมากแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ตามรับชมสวัสดีครับ